นะครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามร้านขายเครื่องเสียงลุงโลดหรือเด๊นท์บางบ่อนะจ๊ะนะวันนี้มีดอก 21 iba ไว้ 5 นิ้วนะครับ 1,500 วัตต์นะครับ มาเสนอนี่วันนี้เจ้าของร้านมาเองเลยน้องเพลงแดน หันมาอีกทีลูกขึ้น มาบนดอกลำโพงแล้วนะครับก็เลยต้องมาถ่ายคลิปหน่อย นะจ๊ะ เนาะหนูมาช่วยพ่อขายนะ ใช่ไหมครับ โอเคครับ ราคาเท่าไหร่ครับ10 บาทโอ้โหทำไมถูกจัง นะจ๊ะ นะครับก็เป็นรุ่นฝาจีบนะครับตัวนี้ โครงหล่อ นะครับฝาจีบนะเป็นเหล็กนะจ๊ะ ไว้5 นิ้วนะครับมือหนึ่งไมค์แกะกล่องเลยนะจ๊ะ ฝากทุกท่านที่ติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับขอบคุณลูกค้าก่อน ขอบคุณครับขอบคุณสวยๆ ครับ